ข้าน้อยหันเลือกบ่ได้ คันเลือกแล้วข้าน้อยสับสน <laughs> เก็บผักกูด เก็บผักหยังกะยา เก็บหยังกะยา คนเฮ็ด อัน บ่ค่อยนะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ที่นี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูแล้วเพลิดเพลิน รื่นเริงใจนะคะ กินข้าวแซ่บข้าวนัวหัวม่วนนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ <laughs> ประจำบ้าน ถ้าทำคลิปนี้แล้ว เป็นผลกระทบกระเทือนจิตใจ <laughs> ยายแล้วว่าอาทิตย์หน้า ยังมีมาเก็บอีกแตก กำลังแตก คือว่าอยู่ ไปเฮาไปเซินเบิ่งทางนั้นดีกว่าเฮา ไปย่างเบิ่งทางนั้นจักหน่อยก่อน ย่างสำรวจ สำรวจตรวจเบิ่งดู โอ้ย ทางพี้ ทางพี้ก็เต็มเลย เต็มเลยพี้ เอ้า ลองเอาต้นอันนี้ดูหน่อย ทีแรกก็ว่าผัดผัก ยายแล้วว่าต้มน้ำเย็นถิ่ม จั่งทำกับข้าว ไปอ่านเบิ่งเขาเจ้าก็ว่าจั่งซั้นอีหลี ก็แซ่บค่ะ ทีนี้ มีเทคนิคในการกินนะคะ ทุกอย่างนะคะ เราก็ต้องดัดแปลง เรียนรู้เนาะ ไปต่อ ทางเบิ่งฮอดกล้อง ยังรุ่นมาก็กิน ยังรุ่นมาก็กินเป็น คลิปนี้ต้องขอบคุณยายนะคะ เพราะว่ายายตานะคะ พามา
สวัสดีค่ะ
พามาป่านะคะ คลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณยายตามากๆเลยนะคะ พามาเก็บ เพิ่นย้านข้อยลักอยู่สวนเพิ่น <laughs> ข้อยว่าคันบ่พาข้อยไป เกลี้ยงละสวนเจ้ายายข้อยว่า